Import มาก่อน ให้ import ต่อจากบรรทัดที่ 2 ครับตัวนี้นะ import แล้วก็ตามด้วยปีกานะ browser browser router ภายใต้ปีกานะครับปีกา แล้วก็ from เสร็จก็ React Router DOM มันจะขึ้นให้นะตัวนี้นะ ทันไหมครับ ให้นักศึกษา import browser router from React Router DOM พิมพ์ตามนี้นะ บรรทัดที่ 3 เนี่ย ต่อจาก React DOM นะครับ จริงพิมพ์ข้างล่างก็ได้นะบรรทัดที่ 7 ก็ได้ แต่เราจัดกลุ่มของคำสั่ง ให้มันดูเป็นกลุ่ม แล้วก็ import ปีกา browser B ตัวใหญ่นะ ser browser router แล้วก็ from อะไร from single quote ข้างในก็จะเป็น React Router DOM React ขีด router ขีด DOM ก็จะได้ตามนี้บรรทัดที่ 3 ตรงนี้นะครับ ใครที่มองไม่เห็น มันก็มีเทคนิคอย่างอื่นนะครับ เยอะแยะเลย แต่เอาเทคนิคนี้ไปนะครับ หน้า index นะครับ หน้า index เปิดหน้า index ขึ้นมา หน้า index นะครับ ไม่ใช่หน้าแอป index อยู่ที่ข้างนอกนะฮะ นอก component ตัวนี้นะฮะ ไฟล์ index นะครับ จากนั้นเราไปดูที่บรรทัดของแอปนะครับ บรรทัดที่ 10 นะครับ ที่เป็นคำว่าแอป ตัวนี้นะ ให้ไปแก้ตรงนี้เพิ่มเข้าไปก็คือ พิมพ์แทรกเข้าไปครับ browser router แท็กเปิดแท็กปิดคลุมไว้ฮะคลุมคำว่าแอปแทรกเข้าไปนะ Brow B ตัวใหญ่ครับ browser router ก็คือ R ตัวใหญ่ ให้ไปแก้ตรงตำแหน่งบรรทัดที่ 10 นะ แทรกเข้าไป ระหว่างแอป ก็แทรกเข้าไปเลยนะไม่ต้องลบทิ้งนะ อย่าไปลบทิ้งนะฮะ แท
บนแจ้งล่างเลยใช่ไหมครับ
รกบนแทรกล่าง เคาะ enter แทรกนะไม่ใช่ว่าไปลบอันเก่าทิ้งนะ นี่ไงบรรทัดที่ 10ฮะ ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมพิมพ์เลยตรงนี้นะ ตรงนี้แทรกระหว่าง React Strict Mode แล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไป B เกตถ้าเราพิมพ์ตัวแปรไว้ข้างบนเนี่ยนะ ปั๊บพอเราพิมพ์ตรงนี้ B ตัวใหญ่ปั๊บมันขึ้นมาให้ เลือกเอา ไม่ต้องไปพิมพ์ทั้ง ทุกตัวอักษรนะไม่งั้นเสียเวลา พิมพ์เสร็จมันก็จะขึ้นแท็กปิดให้ ก็คัดย้ายครับไฮไลท์แล้วลากมาไว้ข้างล่าง ลากเสร็จ format document นิดนึงให้สวยงามนะครับ ประมาณนี้ format document นะ ก็คือ ตามรูปประมาณนี้ ใครมองไม่เห็นก็ดูสีขาวนะใครมองเห็นก็ดูสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ เสร็จเนาะ ตอนนู้นเสร็จนะฮะ รอจันไดก่อน
เดี๋ยว
ทางนู้นได้นะนวลจันทร์ได้นะ นวลจันทร์ได้คนอื่นก็คงจะได้เหมือนกัน <laughs> ทดได้นะ ก็ลืมถามกระแตได้นะ ได้ ใส่แว่นซะใหญ่เลยนะป้องกันโควิดนะ <laughs> อ่ะ ยังไงใคร ส่งได้ไหมส่ง ไม่ทันใช่ไหม เซ็ง ได้ไหม
แก้ได้อาจารย์
ให้เพื่อนดูให้นะแล้วก็ตาม YouTube เอา ติดตามด้วยกดแชร์ได้ยิ่งดีนะ
เดี๋ยวตามเลย
ใครกดแชร์ให้อาจารย์ก็จะดีมากฮะ ให้เกรด4เลย
จะได้กลับมา
<laughs> เดี๋ยวมีคนติดตาม 1,000 คนเมื่อไหร่เดี๋ยว พาไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวพาไปเลี้ยงหมูกระทะครับ ตอนนี้เพิ่งได้21 คนครับ <laughs> อีกนาน อันนี้เริ่มต้นจากศูนย์ด้วยนะเพิ่ง เปิดให้คนมา
อาจารย์ต้องแอบไปซ่อนตามเพจใหญ่ๆครับ
นะ
เอาลิงก์ไปแอบซ่อนตามเพจใหญ่ๆครับ แล้วมันจะมีพวก ไม่เอาคลิปอะไรที่แบบคนรู้เยอะก็เอาไปแอบไว้เอาลิงก์ไปแอบไว้
อะไรให้คนกดเนี่ย กดแล้วมาเนี่ย
แล้วพอคนกดเข้ามาปุ๊บ แล้วเราทิ้งให้พวกบ้าคนติดตาม
ฝากช่องด้วยครับ อ้าว ต่อไป จะได้ โอ้โหเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง จะสอนทันไหมเนี่ย ต่อครับพอเราทำ index เสร็จ เราก็ไม่ต้องใช้แล้ว index นะปิดไปได้นะครับแก้เสร็จปิดไปได้ครับ เราค่อยมาแก้ที่ app.js เปิด app.js มาแอปเนี่ย เราก็จะมีการเปลี่ยนโค้ดตรงนี้นิดนึง ก็คือ ถ้าอะไรที่เรา fix ตรงนี้นะถ้าอะไรที่เรา fix อยู่เสมอเนี่ยเราก็จะ ใช้โค้ดแบบนี้เอา โค้ดแบบฝัง แต่ถ้าอะไรที่มีการคลิกลิงก์แล้วมีการเปลี่ยน เราก็ใช้คำสั่ง route มาแทรกฉะนั้นตรงนี้ให้เราลบออก เหลือเฉพาะ header กับ footer นะ พอลบเสร็จมันก็จะเหลือแค่ ส่วนหัวของโปรแกรมกับส่วนท้ายไอ้ส่วนลำตัวเนี่ย ก็คือ content ที่เราจะทำ route มาแสดง แทรกตรงกลาง เวลาเราเปลี่ยนลิงก์ มันก็จะมาเปลี่ยนแค่ตรงกลาง ที่ว่างไว้ตรงนี้ นะครับ ฉะนั้น วิธีก็คือเขียนตามนี้ คำสั่งคำว่า route โทษทีก่อนจะพิมพ์ต้อง import ก่อนนะ โทษทีก่อนจะพิมพ์ต้อง import ผมก็แนะนำให้ import ในบรรทัดที่2 เอ้โลโก้กับแอป CSS ไม่ได้ใช้แล้วมั้งลบทิ้งนะ เอ้โลโก้ลบทิ้งไปก่อนไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวงงโลโก้ไม่ได้ใช้นะ ลบทิ้งไป แอปยังใช้อยู่เดี๋ยวค่อยลบทิ้งทีหลัง ยังใช้อยู่ตำแหน่งนี้อยู่นะตำแหน่งบรรทัดที่14อยู่ แอปเนี่ย ก็เอาไว้ก่อน ก็ค่อยมาแทรกบรรทัดที่2นะข้อ enter ลงมา import นะ import ภายใต้ปีกกานะครับ ปีกกา route นะครับ พิมพ์คำว่า route ต้องพิมพ์ให้ตรงนะครับ route พิมพ์ชื่ออื่นก็ไม่ได้นะครับ มันบังคับ from อะไรก็ from React Router DOM อันนี้คือเรียกเป็นการเรียก library แพ็กเกจที่เราติดตั้งมาไว้ใน Node เนี่ยมาไว้เป็นชื่อใหม่ชื่อ route ซึ่งเป็นคุณสมบัติของการทำตัวเชื่อมไปยังหน้าต่างๆ พอเรา import route ตัวนี้เสร็จนะครับทันอยู่นะ route สะกดถูกไหม ตัวนี้นะ import route เนี่ย from เนี่ย single quote ปุ๊บพิมพ์ปั๊บมันขึ้นมาเราเลือกเลยนะฮะ ตรงตำแหน่งนี้ฮะตรง head เนี่ยผมพิมพ์ head ไปก่อนนะ header นะ footer เนี่ยนะ แบบนี้ ให้เราเพิ่มตรงนี้เข้าไปแทรกระหว่าง header footer นะฮะก็คืออันแรก route R O U T E อันนี้คือมันจะขึ้นให้เพราะเรามีการประกาศตัวแปร route ตัวนี้แล้ว แล้วตามด้วย exact นะครับ exact ก็คือ เท่ากับปีกา true นะครับ ไม่ให้มันค้างนะครับ exact เนี่ยคือป้องกันการค้างหน้าจอ แล้วก็ single quote นะครับ slash ก็คือ ไม่ต้องมี path ใดๆ ก็คือเรียกหน้า index นั่นเอง เรียกหน้า home แล้วก็ตามด้วย component home ประมาณนี้ฮะ หมายความว่าถ้ามีการเรียก slash เฉยๆ ก็ให้เรียกหน้า home มาแสดงผล อันนี้เราเว้นว่างนะครับเคาะวรรค exact เท่ากับ true ป้องกันการ ค้างหน้าจอ path เท่ากับ single quote นะฮะ แล้วก็เครื่องหมาย slash ก็คือหน้า index นั่นเอง หรือหน้า home แล้วหน้านี้พอมีเรียกตัวนี้แล้วไปเรียก component ไหน component นี้ไม่มี s นะ component เท่ากับ ปีกกาเปิดปีกกาปิด แล้วก็ home ได้ไหม เดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะฮะ ดูนะ ผมพิมพ์ว่า route R O U เห็นไหมมันมีเลือกเนี่ย เลือกเลยฮะ อย่าไป exact exact มีเลือกไหมนี่มีเลือกแล้ว พิมพ์เลือกอย่างเดียวครับ true true มีให้เลือกไหม มีอีก โอ้โห แทบไม่ต้องทำอะไร พิมพ์ไปนิดๆหน่อยๆ path P A T H เนี่ย path มีให้เลือกไหมมี single quote slash วรรค component มีให้เลือกไหม มีให้เลือกอีก component อะไรปีกกา home home มีให้เลือกไหม มี ง่ายๆ แค่นี้ ที่เหลือก็เล้าอันอื่นฮะ เล้าอันอื่นไม่ต้องมี exact ครับ เดี๋ยวผมย่อนี่นะ เล้าอันอื่นไม่ต้องมี exact พิมพ์ว่าเรา ตามด้วย path ได้เลยฮะ เพราะว่าตัวแรกตัว home จะต้องมีคำว่า exact เท่ากับ true นะครับ true ภายใต้ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะฮะ สองอันนี้ ส่วน path ก็ภายใต้ single quote นะครับ แล้วก็มีเท่ากับ เป็นตัว กำหนดค่านะครับ path เท่ากับ สมมติว่าอันแรกเราจะเรียกหน้า about ก่อน ก็ about แล้วก็ component about ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ about ตัวนี้ ก็คือ ตัวที่เราไปพิมพ์ในช่อง address นั่นแหละ ที่เป็นผ่านนั่นแหละ ตัวลิงก์นะฮะตัวนี้ ให้ลองทำ about ให้เสร็จก่อน แล้วลอง test ดู เอาแค่2อันนี้ก่อนแล้ว test ดู แล้วอันอื่นมันก็ จะได้เองนะครับ จะเลียนแบบกัน ดูนะฮะ ผม test ให้ดูก่อน พิมพ์ก่อน พิมพ์ให้เสร็จก่อน รอ เพื่อนๆ วิธีเช็ค ง่ายๆฮะก็คือพอเราพิมพ์เสร็จไม่ error นะ ตัวนี้สังเกตง่ายๆครับ เวลาดูมันจะเรียกหน้าแรกมาเป็น หน้าหลักใช่ไหมมาคั่นแล้ว เพราะว่า path ของมันคือ slash เฉยๆ ก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ path เนี่ย ต่อมาถ้าเราอยากจะเรียก about ตัวพิมพ์เล็กนะตัวนี้ แต่อันนี้คือตัว component อันนี้คือ path ที่ใช้พิมพ์ตรงนี้ ก็พิมพ์ว่า about พอพิมพ์คำว่า about เนี่ยก็เปรียบเสมือนการคลิกลิงก์มาใช่ไหมครับ มันคือเรียกว่าการทำเร้านะครับ มันก็จะไปโหลดหน้าเกี่ยวกับเรามาแทน นะฮะ ถ้า contact ถ้าเราทำ contact ไว้ เรียกคำว่า contact ปั๊บ มันก็ต้องหน้า contact มาโชว์ แต่อันนี้เมื่อกี้ contact อื่นๆยังไม่ทำ เราทำแค่ home ใช่ไหม home ก็คือไม่ต้องพิมพ์ slash พิมพ์แค่ localhost colon 3000 slash เฉยๆใช่ไหม คือหน้าแรก about ก็คือ slash about ก็คือชื่อนี้ นะครับ ซึ่งเราก็ทำตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำลิงก์ตามหลังนะครับเราต้องกำหนดค่าไว้ก่อน นะ ต้องกำหนดพวกนี้ทุกอันเลยฮะ ที่เราอยากจะ สร้างเราไว้ ทุกอันที่เป็นลิงก์นะ ที่ต้องการเปลี่ยนหน้า ก็ผ่าน ไล่ไปเลยนะฮะ about slash contact แล้วก็ตามด้วย component component นี้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ไม่มี s นะ s ก็คือโฟลเดอร์แต่อันนี้คือเป็นชื่อเฉพาะนะฮะชื่อที่ว่าเรียก component ไหนมาแสดง แล้วก็เว้นวรรคด้วยนะฮะ แยกคำสังเกตง่ายๆฮะชื่อข้างหลังเนี่ยต้องเป็นสีเขียวนะถ้าใครเป็นสีอื่น หรือโค้ดมันผิดแผกไปจากเดิม ก็ต้องตรวจสอบ ประมาณนี้ ต้องดูด้วยว่าเรา import มาหรือยัง import มาเราถึงกำหนด path แล้วก็เรียก component ได้นะครับ หลายคนจะสับสนตรงนี้ครับ ระหว่างตัว path กับตัว component นะ component ก็คือเรียกชื่อตัวแปรไหน หน้าไหนมาแสดง ส่วน path ก็คือชื่อ ที่ใช้ในการพิมพ์ ลิงก์ตรงนี้ ฉะนั้น path จะนิยมใช้ตัวพิมพ์เล็ก ที่เหลือทำให้หมดครับ ยกเว้นอะไรครับ ยกเว้นอะไรที่ไม่ต้องทำ footer กับ header สองอันนี้อย่าไปทำนะ เพราะมันมีอยู่แล้ว อันนี้คือเรา fix ไว้ใช่ไหม มีอะไรบ้างเนี่ย about home ไปแล้ว home about profile profile ยังไม่พิมพ์ ยังไม่เรียกก็ต้องเรียกนะครับ พิมพ์ไปก่อนแล้ว อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยมัน สีโปรไฟล์มันเป็นสีฟ้า มันไม่เป็นสีเขียวเหมือน รูปแบบ component อื่น ก็แปลว่ามันยังไม่มีการประกาศใช้งาน เราก็ต้องย้อนไป import นะครับ เราก็ต้องไป import ก็หลักการง่ายๆครับ ไม่มีอะไร เขียนไปเขียนมาก็คือดูโค้ดใกล้เคียง มันเขียนยังไงแล้วก็เขียนตาม มันผิดแผกไปจากเดิมแล้วก็ลองตรวจสอบดูนะครับ หลักการแก้ไขโค้ดก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายกว่าจะได้มาก็ใช้ <laughs> เหนื่อยเหมือนกัน มีเท่านี้ใช่ไหมที่เรามีการเปลี่ยนก็คือมี หน้า Home About Contact Profile ใช่ไหม มีอย่างอื่นเพิ่มไหม Home About Contact Profile ก็มีนี้ถ้ามีการสร้างหน้าเพิ่ม สร้าง Component เพิ่มแล้วก็มาเพิ่ม path เพิ่มเราตรงนี้นะครับ อ่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ test ดูโดยการพิมพ์ test นะอย่างเช่นabout ไปแล้วออก พิมพ์ contact ดูซิ มาติดต่อเรามา พิมพ์โปรไฟล์มันดูซิ อันนี้เป็นการ test เช็ค ก่อนที่จะไปทำลิงก์ต่อไป เพราะว่าเราคงไม่พิมพ์เอานะฮะไม่มีใครมา ดูอินเทอร์เน็ตแล้วมาพิมพ์เปลี่ยนหน้าโดยการพิมพ์ URL นะฮะ เราก็ต้องคลิก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการทำลิงก์นะครับ
อาจารย์ครับขอดูหน้า
Index นะ Index มี หน้านี้หนึ่งหน้าบรรทัดที่6เดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ให้นะฮะ ปึ๊บ มีบรรทัดนี้อันนึง index นะฮะปึ๊บ แล้วก็บรรทัดนี้อันนึง คู่นี้นะ index คือมีปากกาก็ไม่เอามาใช้
หน้าทั้งสอง
นะ
อย่างนะครับ อย่างใน
อ๋อ Epic Pen
ต้องลง
อันนี้ผมก็ โหลดมา เสียเงินนะ เสียเงินตัวนี้ มีเป็นโปรแกรมมีลิขสิทธิ์ ซื้อมา ใช้ฟรีกี่วันไม่รู้7 วันหรืออะไรนี่แหละ14 วัน
ขอดูหน้า ตัวหน้า
ชื่อโปรแกรม Epic Pen อะไรนะ หน้าไหนครับ
แอป
แอปก็เดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้นะ เดี๋ยวนะ
ขอดูตัว import นะครับอาจารย์ ขอดูข้างบน
ข้างบนนะ ก็จะมีตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้นะ แล้วก็มี คู่นี้ ชุดนี้นะ ตรงนี้ นี่คือ test ได้ไหม อันไหนแล้วก็เคาะบรรทัดให้มัน ถ้ามัน ลงมาเยอะก็เคาะย้อนเข้าไปนิด ให้ดูสวยงาม จะได้ไม่ เกะกะ ก็ซ้อนไม่หยุดเลยนะเนี่ย ฮะ ซ้อนไม่หยุดเลย
แล้วของที่ ไปแล้วก็ทำให้รู้สึก เสียใจคนที่เรา บ้านเลยว่าเราไม่เจอเราไม่เจอ เจอในเรื่อง ในที่ได้ฟัง ไอ้นี่เลยถามเจอไอ้เหี้ยที่ถามพูดจริง
ตอนแรกของกูมาพอดีหมดเลย
มาหมดเลยเนี่ยเจอไม่เจอเลย คนออกจะมาแล้วก็พูดเจอ
รู้มึงไม่ได้ดู เราเป็นคนคุยกับมึงหรอ
เนี่ย
มีไหม
จานครับแก้ไม่ได้เลย
ได้จะลอง
ตัวโปรแกรมเราไม่ลงลงโปรเจกต์
มึงก็มึง
มันลงแต่ บ้านทำมัน
ก็จริงในแต่ละเกียร์
ผมแล้ววัน
ไม่ยอมใช้
ให้อะไรนะ
ไปลงที่ทำอะไรใช้เบอร์ผิดแล้ว
มึงเข้าใจหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นคำสั่งเนี่ย
เราก็
มึง
ไม่เนี่ยก็รอ ไม่บอกเรา แต่ว่า แต่ลงพูดจาก
เราเรียก
เอานี่ดิเอาดิ
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่รู้มาแล้ว
เนี่ยจาก
เสร็จแล้ว
เนี่ย
อ๋อเนี่ย ไหน
เกมมาเมาส์ที่ต้อง
ได้เรียก
นะครับ พิมพ์ทำไมพิมพ์ครั้งเดียวก็พอเลยบ้า
เป็น
แยกเจอแล้ว
เวลา เวลาเขียน คลาสบล็อก บล็อกมันสามารถ component มันสามารถเขียนคลาสบล็อกได้ ไหน ตัวนี้เหรอตัวนี้เป็น button ให้มันเป็น
เอ้าแจ้ง
ของ button
ค่าบล็อก
component ของ
แค่บล็อก
แต่ ว่า
อ๋อกูรู้แล้วเจมส์ ลืมสแนป มันรู้สแนปนี้ก่อน
ได้
แต่มึงลงมาไม่รู้เลย
ได้ ใส่มาแป๊บเดียว